เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมลงพื้นที่สอบสวนโรคนะครับและกั้นทางเข้าออกบ้านเรือนของชาวบ้านที่ถูกกักตัว หลังพบว่าในอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมามีผู้ติดโควิดแล้ว ยี่สิบสาม คน กระจายในตำบลสะตะเคียนโนนสมบูรณ์และตำบลเสริงสาง ในกลุ่มนี้พบว่ามีเด็กติดเชื้อด้วยนะครับ ส่วนต้นต่อการแพร่เชื้ออยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับเพราะคาดว่าอาจจะมาจากผู้ที่กลับมาจากจังหวัดนนทบุรีมาที่บ้านภรรยา และพบมีการติดเชื้อในครอบครัวโรงเรียนและชุมชน เจ้าหน้าที่ได้ตรวจคัดกรองเชิงรุกคาดว่ามีกลุ่มเสี่ยงสูงกว่า สองร้อยห้าสิบ คน คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดมีมติให้สถานศึกษา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม แห่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แห่ง รวมถึงสถาบันกวดวิชา งดการเรียนการสอนไปจนถึง สิบสาม กรกฎาคมนี้ และงดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันเกิน หนึ่งร้อย คน ส่วนที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้า หก คนเป็นแรงงานกลับจากกรุงเทพมหานคร สี่ คนและติดเชื้อจากคนในครอบครัว สอง คน ขณะที่ผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้มี ห้า คนนะครับในจำนวนนี้เป็นนักเรียน สอง คนในพื้นที่อำเภอกุชินารายณ์ ส่งผลให้ผู้บริหารโรงเรียนต้องปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนจากรูปแบบออนไซต์มาเป็นการเรียนออนไลน์ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ ส่วนที่จังหวัดน่านนะครับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจห้วยน้ำอุ่นอำเภอเวียงสาเริ่มทดลองใช้แอปพลิเคชันในการคัดกรองผู้เดินทางเข้าสู่จังหวัดก่อนจะเริ่มใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ ส่วนที่จังหวัดกำแพงเพชรครับฝ่ายปกครองเรียกประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อตำบลโกสัมพีอำเภอโกสัมพีนครเพื่อเตรียมมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด ขณะที่ทางจังหวัดก็เตรียมตั้งจุดตรวจร่วมนะครับเพื่อคัดกรองผู้เดินทางกระจายในอำเภอต่างๆเป็นเวลา สามสิบ วันหากพบว่ามีผู้เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงจะให้แยกกักตัวในบ้านพักครับ